ล่าสุดเมื่อปลายเดือนกรกฎาคม 65 ที่ผ่านมา กระทรวงสาธารณสุขเตรียมขยายให้คลินิกเอกชน สามารถจัดซื้อยาโมโนพิราเวียร์ เพื่อใช้ดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ได้เอง และในอนาคต อาจขยายให้ร้านขายยาสามารถจ่ายยาได้ด้วย แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะกินยานี้ควรต้องรู้ก่อนว่าคนกลุ่มไหนที่ห้ามกิน วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block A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 , block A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 .
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ ยาโมโนพิราเวียร์เป็นยาต้านไวรัสชนิดรับประทาน ซึ่งเดิมพัฒนาขึ้นเพื่อใช้รักษาโรคไข้หวัดใหญ่ แต่ผลจากการวิจัยล่าสุดพบว่า ยาโมโนพิราเวียร์ออกฤทธิ์ต่อต้านไวรัสโคโรนาได้หลายชนิด เช่น โรคซาร์ โรคเมอร์ รวมถึงเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยครับ ผลการวิจัยทางคลินิก ยืนยันประสิทธิภาพยาโมโนพิราเวียร์ โมโนพิราเวียร์เป็นยาต้านไวรัสโควิดชนิดรับประทานตัวแรกของโลก ที่มีผลในการลดเชื้อโควิด -19 ใช้สำหรับผู้ป่วยโควิดที่มีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง โดยเมื่อให้ยาโมโนพิราเวียร์ในช่วงระยะต้นของการติดเชื้อ ก็คือให้ยาภายใน 5 วันแรก ยาจะสามารถลดความรุนแรงของโรค
Okay.
ลดอัตราการป่วยหนัก ลดความเสี่ยงการเข้ารักษาในโรงพยาบาล และลดการเสียชีวิตลงได้ประมาณ50% เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ไม่ใช้ยาครับ ซึ่งรวมถึงการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆ อย่างโอไมครอนด้วยครับ 3 กลุ่มนี้ไม่ควรใช้ยาโมโนพิราเวียร์ บุคคลใน 3 กลุ่มนี้ไม่ควรใช้ยาโมโนพิราเวียร์นะครับ กลุ่มแรกคือหญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตร ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็คือ ผู้เป็นโรคไตวายเรื้อรัง ที่ได้รับการฟอกไตทางหลอดเลือด และสุดท้ายคือกลุ่มที่มีอาการป่วยมากกว่า 5 วัน หรือคนที่ตรวจเจอ ATK 2 ขีด แต่ไม่มีอาการครับ
Okay.
รวมถึงไม่ควรใช้ยาโมโนพิราเวียร์ร่วมกับยาฟ้าทะลายโจรหรือว่าสมุนไพรอื่นๆนะครับ สำหรับคนที่กินฟ้าทะลายโจรอยู่แล้ว ก่อนที่จะได้รับยาโมโนพิราเวียร์เพื่อนๆต้องหยุดยาฟ้าทะลายโจรนะครับ แล้วก็กินยาโมโนพิราเวียร์ตามที่แพทย์สั่งได้เลย โดยยาโมโนพิราเวียร์สามารถกินร่วมกับยารักษาโรคประจำตัวอื่นของเพื่อนได้ครับ ทำไมไม่ควรใช้ยาหากไม่มีอาการ หากเพื่อนๆไม่มีอาการ หรือว่ามีอาการน้อยมาก และไม่มีความเสี่ยงต่อการเกิดปอดอักเสบรุนแรง แบบที่ผมเคยกล่าวไว้ในคลิปก่อนหน้า ก็ไม่ควรกินยาโมลนูพิราเวียร์ครับ สาเหตุก็เพราะว่า เรากินยาเพื่อหวังผลให้หายเร็วขึ้น และไม่เกิดปอดอักเสบ ดังนั้นหากเราไม่มีอาการ เราก็ไม่รู้จะกินยาไปเพื่ออะไร ในทางกลับกันอาจได้รับอาการข้างเคียงจากยาโดยไม่จำเป็น เช่นคลื่นไส้เวียนหัว หรือบางคนโชคร้ายอาจมีผื่นแพ้ยา หรือว่าตับอักเสบได้นั่นเองครับ สรุปคำแนะนำยาโมลนูพิราเวียร์ เพื่อนๆที่ติดเชื้อโควิด -19 ไม่จำเป็นต้องได้รับยาต้านไวรัสทุกรายครับ โดยกรณีที่มีอาการเล็กน้อย และไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง สามารถใช้ยารักษาตามอาการ หรือใช้ยาฟ้าทะลายโจรได้ ส่วนหากต้องได้รับยาต้านไวรัส ตอนนี้เรามีหลายตัว ทั้งฟาวิพิลาเวีย โมโนพิราเวีย แพคโลวิด เป็นต้นครับ ข้อบ่งใช้ว่าใครกินยาตัวไหนบ้าง สำหรับการสรุปข้อบ่งใช้ว่าเราควรกินยาตัวไหนบ้าง ผมทำสรุปไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆคลิกดูได้ที่ลิงก์ในช่องคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ